มึงจงจำไว้ว่า สิ่งที่พวกเราต้องเสียสละ มีแต่ชีวิตเท่านั้น ไม่ใช่น้ำตา กูขอเตือนใจมึงไว้นะว่า เรากำลังทำเพื่อลูกหลานเพื่อบ้านเมือง เรากำลังทำเพื่อทุกคนที่อยู่บนแผ่นดินนี้ แล้วสิ่งที่กูเคยคาดคิดไว้ ท้ายที่สุดก็กลายเป็นจริง กูถูกทอดทิ้งอย่างโดดเดี่ยว
ท่านผู้ชมครับตัวอย่างที่ท่านได้ชมไปนั้นเป็นผลงานชิ้นล่าสุดของแขกรับเชิญของเราพี่เฃ็คนะครับตอนนี้เป็นพระเอกภาพยนตร์แล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อว่าขุนรองปลัดชูเป็นเรื่องจริงของคนตัวเล็กๆในสังคมที่ออกมาทำอะไรบางอย่างเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองแล้วก็เป็นเรื่องราวที่อาจจะไม่ได้ถูกจารึกไว้อย่างยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์แต่คนรุ่นหลังรุ่นปัจจุบันนี้กำลังมองเห็นความสำคัญสิ่งนี้นะครับแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยในช่วงนี้ครับคุณสุรัศวดีเชื้อชาติหรือคุณแหม่มครับสวัสดีครับ ต้องแนะนำว่าคุณแหม่มมาม่าบลูด้วยนะฮะใครที่เป็นแฟนเพลงก็จะคุ้นเคยเสียงอย่างนี้
นานมาก
นะต้องเป็นควายควายควายทองนะ
ไม่ใช่ ก็มีแต่ควาย
อ๋อเขามีแต่ควายไม่ใช่ต้องเป็นใช่ไหม
ไม่ใช่ต้องเป็นควาย
คุณแหม่มเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มาที่ไปการเริ่มต้นมาจากอะไรครับ
ค่ะ ต้องนับย้อนหลังไปตั้งแต่7 ปีที่แล้วค่ะ
ฮะ
คือตอนนั้นแหม่มทำเป็นผู้กำกับหนังโฆษณาแล้วก็ทำ
ครับ
โครงการสำนึกรักบ้านเกิด
ครับ
ให้กับคุณบุญชัยเบญจรงคกุลมาตลอด
ครับ
คุณบุญชัยท่านก็เคยเอ่ยถึงขุนรองปลัดชู มาอยู่พักหนึ่งแล้วก็ มีประสงค์ว่าอยากทำเป็นหนัง
อืม
ณตอนนั้นแล้วเราเองก็รู้สึกว่า เราทำหนังไม่เป็น
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่า ในเรื่องราวของขุนรองปลัดชูเราก็ไปค้นคว้ามานะคะ เราก็รู้สึกว่า ทำไปเพื่ออะไร ในตอนนั้นนะคะ
ครับ
ทำไปเพื่ออะไรแล้วถ้าฉายในโรงภาพยนตร์เรา กลัวความวูบของมันแล้วหายไป ในประเด็นของมันเนี่ยทั้งๆที่ประเด็นของขุนรองปลัดชูนี่น่าสนใจมากในสิ่งที่ขุนรองทำ
อืม ถ้าแบบย่อเลยขุนรองปลัดชูนี่คนเดียวกันนะไม่ใช่ขุนรองคนหนึ่งปลัดชูคนหนึ่ง
คนเดียวกันค่ะ ท่านชื่อชูแต่
ขุนรองปลัดเป็นตำแหน่ง
เป็นตำแหน่งค่ะ
แล้วตัวท่านชูเนี่ยเขาทำอะไรครับในประวัติศาสตร์
ท่านเป็นชาวบ้านแล้วก็รวบรวมสมัครพรรคพวกคนวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองแล้วก็อาสาเพื่อไป ยันศึกกับพม่า
ครับ
จริงๆแล้วทางฝั่งเราเนี่ย เราห่างศึกมา90 ปี แต่ทางฝั่งพม่าเนี่ยอยู่ในวิถีของการรบตลอดเวลามาโดยตลอดเพราะว่าพม่าเนี่ย
มาโดยตลอด
มีการแบ่งแยกหลายเชื้อชาติด้วยกันและมีการปราบกบฏเยอะ
ครับ ครับ
และในช่วงของยุคพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยเป็นช่วงที่ว่าเป็นยุคทอง
ยุคทองของอะไรฮะ
ของบ้านเมืองเลยคือ
อยู่ดีกินดี
อยู่ดีกินด
ฟู่ฟ้า
ีฟู่ฟ้าวัตถุนิยมมีเยอะมากมันเป็นยุคที่มีการผลัดแผ่นดินอยู่พอดีพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศท่านเสด็จสวรรคต นะคะแล้วก็จะมีการขึ้นครองราชย์ของพระโอรสของท่านซึ่งมีแบบว่ามีลูกกับหลายแม่อีกใช่ไหมฮะก็มีการแย่งชิง ราชบัลลังก์กันมีการแบบแบ่งพวกกัน แล้วก็ ลบราฆ่าฟันกันแต่กันเองก็เป็นเหมือนการเมืองในยุคก่อนเลยจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยคำว่าชาติยังไม่มี
แตกกันเอง ครับ
ใช่ไหมคะมันอยู่ที่ว่าเมืองแต่ละเมืองก็จะปกครองตัวเองซะส่วนใหญ่แล้วก็จะขึ้นอยู่กับกรุงศรีหรือไม่ก็แล้วแต่สถานการณ์ของหัวหน้าเมืองเหล่านั้นนะคะ
ครับ
ในท้องเรื่องที่เราทำเป็นบทเนี่ยนะคะ เราตั้งใจให้ตัวขุนรองเองเนี่ยหันหลังให้กับระบบของกรุงศรี แล้วก็กลับมาดูแลตัวเองที่วิเศษชัยชาญ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็คือตั้งกองอาสาขึ้นมาเพื่อไป นำพวกอีก400คนไปอาสาต้านทัพพม่า
แปลว่าท่านจะดูแลชุมชนของท่านเอง
ที่ประจวบคีรีขันธ์ ค่ะใน
ท่านจะปกป้อง
ปกป้องในหมู่บ้านเล็กๆในหมู่บ้านเล็กๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
แผ่นดินของกลุ่มตัวเองปกป้องหมู่บ้านตัวเอง ใช่ไหมฮะ
แต่ตัวขุนรองเนี่ยอยู่วิเศษชัยชาญคืออ่างทองเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำเพื่ออยุธยาก็ได้แต่ทำไม
แล้วทำไมทำเพื่อ
ท่านต้องเสียสละแล้วก็เพื่อไปรบแล้วทั้งที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีกำลังน้อยกว่าเหมือนขุนรองเองเนี่ย รู้เหมือนกันว่าจุดจบของตัวเองเป็นยังไง แต่ก็อาสา
หรือท่านมองว่าถ้าอยุธยา ต้านไม่ได้ก็จะมาถึงอ่างทองเราก็อยู่ไม่ได้อยู่ดี
เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันอันนั้นคือความเป็นจริง
แล้วพี่เฃ็คมายังไงครับ
จริงๆพี่เฃ็คนี่เป็นพี่ที่แหม่มรู้จักมาตั้งนานแล้ว
ครับ
แล้วแหม่มก็เคยมีความคิดว่า น่าจะมีสักครั้งที่เอาคุณบุญชัยกับพี่เฃ็คเนี่ยมารู้จักกัน แล้วจำได้เลยวันแรกที่พี่เฃ็คมาเจอคุณบุญชัยเนี่ยเป็นวันที่ ตัวแบบเองกับคุณบุญชัยเนี่ยตั้งใจว่าจะไปวัด400อยู่ที่อ่างทองวัด400เป็นวัดที่มีดวงวิญญาณของคุณรองเนี่ยอยู่ที่นั่น
400คือ
400คน
400 คน
ที่อาสาสมัครออกไปรบ
ใช่ชื่อวัดชื่อวัด400ตำบลที่นั่นก็ตำบล400
เสียชีวิตทั้ง 400คน
เสียชีวิตทั้ง400คนแล้วก็วันนั้นเป็นวันที่เราตั้งใจแล้วว่าเราจะทำเรื่องขุนรองปลัดชูพี่เฃ็คก็ได้มาเจอคุณบุญชัยอยู่เรื่อยๆแล้วก็เห็นพวกแหม่มเนี่ยทำงานเรื่องขุนรองมาตลอด แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไปหาดว่าขาวเราไปดูสถานที่เกิดเหตุจริงตรงสมรภูมิรบจริงๆ แล้วพี่เฃ็คตามมา ตามทีมงานมาเพราะพี่เฃ็ค
เพราะรายการ
ไม่
จะทำรายการ
คือหลังจากนั้นก็คือติดสอยห้อยตามคณะ
คณะนี้
นี้ตลอดไปกินข้าวที่ไหนก็ไปอะไรอย่างนี้
คณะก็กระเตง ไปหมด
หมายถึงว่าเป็นพรรคพวกแต่ไม่ได้ยังไม่ได้เกี่ยวกับการแสดงใดๆไม่เกี่ยวกับภาพยนตร์
อย่า ไม่ได้ แต่ก็ใช่แต่พี่เฃ็คก็จะเห็นว่า
อยู่ฝ่ายยุ
อยู่ฝ่ายยุอ๋อ
พวกอยู่ฝ่าย
ยง
ฝ่ายยุ
ยุ
ทำเลยดีอย่างนี้
ยงทำเลยทำเลยอะไรเงี้ยแต่เราตอนนั้นเราก็แบบว่าค้นคว้าข้อมูลแล้วข้อมูลก็เป็นตั้งเลยนะรีเสิร์ชข้อมูลเนี่ย การ research อย่างเดียวก็หลายเดือนมากแล้วพี่เฃ็คก็รู้ว่าเรากำลังทำอะไรแล้วพี่เฃ็คยังเคยพูดเลยว่า
คุณเคยรู้ไหมครับว่าเขาเคยเล่นละครเวที
ไม่เคยรู้
มนเทียนทองเธียเตอร์เลยนะ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
แบบมืออาชีพเลยนะ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ประกบพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงอะไรอย่างนี้เลยนะ
เหรอฮะ พงพัดหนาวเลย
พงษ์พัฒน์หนาวเพราะทั้งเรื่องไม่ได้ใส่เสื้อ
ไม่ใช่เรื่อง
แล้วก็พี่เฃ็คเนี่ยเป็นคนแบบว่ามาแบบว่าขอข้อมูลไปอ่าน
ครับ
แล้วเราว่าเฮ้ยเยอะมากนะพี่ก็ให้ข้อมูลเป็นตั้งเลยเป็นแฟ้มไปให้พี่เฃ็คไปอ่าน ซึ่งตอนนั้น
อ่านเพราะอะไรพี่ตอนนั้น
ก็ไปฟัง
อ๋ออิน
คณะเขาสนทนากันอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มันมีแค่สองบรรทัด เราก็อยากรู้แล้วภาษาคนเคยทำละครว่าแหม่มเขาจะจินตนาการจะพาเรื่องไปแบบไหนจะตีความยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเรื่องจริงมันเป็นยังไง
อ๋อแล้วมันจริงๆมันมีอะไร ครับ อ้าวแล้วไงครับ
แล้วในขณะเดียวกันเราก็
คุณไปแคสคนอื่นบ้างไหมครับ
cast ไปเรื่อยๆก็มีหลายคนที่เข้าตานะ แต่มันเป็นอะไรหลายอย่างที่เรารู้สึกเมื่อเรามาดูแล้วแบบว่ามันขาดความเหมาะสม นั้นที่ในที่นี้หมายถึงว่าคนคนนี้ที่จะมารับบทขุนรองปลัดชูเนี่ย ประวัติต้องสะอาดด้วยเหมือนกันนะ คือประวัติในประวัติตัวเองแล้วก็สิ่งที่ตัวเองทำ
ความรู้สึกของผู้คนต่อคนคนนี้น่าจะดี
ความรู้สึกของผู้คน ควรจะเห็นตรงนั้นด้วยทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังแล้วก็ในงาน
ใช่ไหม
ก็เลยแวบขึ้นมาตอนแรกคุณบุญชัยเคยแซวมาตลอดที่พี่เฃ็คนั่งทานข้าวอยู่ด้วยเนี่ยผมว่าขุนรองปลัดชูต้องหน้าเหมือนพี่เฃ็คนี่แหละแล้วเราก็จะแหม่มกับพี่เอกเอี่ยมชื่นนี่ก็จะแบบว่าเฮ้ยหันไป แก่ไปวะ คือแบบจะมีคำพูดเงี้ย แล้วก็มีถามพี่เฃ็คว่าพี่เฃ็คอายุเท่าไหร่ พี่เฃ็คก็บอก40กว่า
เรามาถึงที่นี่ด้วยหัวใจที่รักแผ่นดิน
แล้วขุนรองน่าจะ 40 ต้นๆ สุดท้ายแล้วก็ยังหาใครไม่ได้
แผ่นดินที่เราถือกำเนิด
แล้วก็ ในที่สุดหน้าพี่เฃ็คก็จะลอยเข้ามาใน
แผ่นดินที่บรรพบุรุษของเรา
หัวเสมออะไรเงี้ย แล้วจนในที่สุดเราก็เลยคิดว่า
เอาชีวิตและเลือดเนื้อปกป้องมา
หรือพี่เฃ็ควะ
พอไปท่าปั๊บพี่เฃ็คโอเคเลยไหม
โอ้เขา ชั้นเชิงแบบ
นัดกินข้าวนัดกินพิซซ่าเลยอะ
แล้ว
แต่แล้วก็เตรียมของไปเหมือนพี่เฃ็คคงรู้อะว่านี่แบบว่าไม่ได้มาชวนกินข้าวธรรมดาเริ่มงัดของขึ้นมา
เรา
ประเภท
เช่น
สตอรี่บอร์ด
ไม่ใช่ storyboard เป็นภาพคนโบราณในยุครัชกาลที่5อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอาภาพเหล่านั้นมาดูเพราะเราตั้งใจอยากจะทำหนังให้ดูแล้วเราจะให้เกิดความเชื่อแล้วก็ในที่สุดจนมาถึงคำพูดที่จะชวนพี่เฃ็คเล่นก็เลยพูดกับพี่เฃ็คว่า อยากให้พี่เฃ็ค เป็นผู้ถ่ายทอด